Teen News อัปเดตข่าวสารเพื่อการเรียนรู้กับช่วง Teen News
วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะได้ไปใช้สิทธิ์ของเรากันแล้วนะคะคุณผู้ฟังสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะพรุ่งนี้ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เปิดให้ลงคะแนนกันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา แล้วก็ปิดรับการลงคะแนนเลือกตั้ง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ การนับคะแนนนะคะ ก็จะมีการนับคะแนนกันที่หน่วยเลือกตั้งเลย หลังจากปิดรับการลงคะแนนเลือกตั้งแล้วนะคะในส่วนของบรรยากาศการรับบัตรเลือกตั้งในแต่ละหน่วยเลือกตั้งนะคะ วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองสตูลค่ะ ซึ่งเป็นจุดแจกจ่ายหีบบัตรเลือกตั้งพร้อมอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการเลือกตั้งก็มีการแจกจ่ายให้กับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือว่ากปน.ที่จะไปทำหน้าที่ในการจัดการการเลือกตั้งในแต่ละหน่วยเลือกตั้งนะคะ สตูลเราก็มีเขตเลือกตั้งสองเขตหน่วยเลือกตั้งรวมสามร้อยหกสิบห้าหน่วยอำเภอเมืองสตูลมีหน่วยเลือกตั้งมากที่สุดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่หน่วยค่ะทางเจ้าหน้าที่กปน.ก็มีการรับแล้วก็นับจำนวนวัสดุอุปกรณ์สำหรับการเลือกตั้งแล้วก็นำไปติดตั้งเตรียมพร้อมในการเลือกตั้งวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งการรักษาความปลอดภัยก็เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังการขโมยบัตรเลือกตั้งเผาทำลายหรือแม้แต่การก่อกวนหน่วยเลือกตั้งโดยการดำเนินการกันอย่างเคร่งครัดนะคะแล้วก็ยังมีการติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการที่เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในแต่ละแห่งอีกด้วยนะคะซึ่งนายประสิทธิ์เอียดคงผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสตูลท่านก็ได้มีการย้ำไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะคะจากข้อมูลของการตั้งเป้าเรื่องของบัตรเสียซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ตั้งไว้ไม่เกินร้อยละสองนะคะ ทีนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาของสตูลเขตเลือกตั้งที่หนึ่งและเขตเลือกตั้งที่สองนั้นมีผู้ลงสมัครที่คุณสมบัติไม่ผ่านก็คือหมายเลขสิบและหมายเลขสิบสามในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งหมายเลขเก้าหมายเลขสิบสองในเขตเลือกตั้งที่สองค่ะซึ่งถ้าหากว่าประชาชนไปกากบาทในช่องหมายเลขดังกล่าวนั้นจะทำให้กลายเป็นบัตรนั้นเนี่ยเป็นบัตรเสียในทันทีนะคะก็เลยมีการกำชับให้กปน.นั้นทั้งสามร้อยหกสิบห้าหน่วยของสตูลได้นำสติกเกอร์ไปปิดทับช่องทั้งสี่หมายเลขหน้าหน่วยเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งตรวจสอบรายชื่อผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตหน้าหน่วยเลือกตั้งอีกทีนึงนะคะให้มั่นใจค่ะแล้วก็เข้าไปใช้สิทธิ์กันได้เลยนะคะนอกจากนั้นแล้วค่ะคุณผู้ฟังเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นนะคะจังหวัดสตูลเราผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์กันเป็นลำดับที่ห้าของประเทศเลยนะคะแล้วก็เป็นลำดับที่สองของภาคใต้เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสตูลเองก็เลยฝากย้ำชาวสตูลเราให้รักษาสถิติที่ดีนี้ไว้นะคะมาสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการ ให้มีผู้ไปใช้สิทธิ์กันได้มากที่สุดนะคะ บัตรเสียไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รักษาความกระตือรือร้นในการไปใช้สิทธิ์ของเรา สิบสี่ พฤษภาออกมาใช้สิทธิ์ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ไปลงคะแนนเลือกตั้งกันนะคะ รับบัตรมาสองใบค่ะ บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตจะเป็นสีม่วง และแบบบัญชีรายชื่อจะเป็นสีเขียวนะคะ
Teen News อัปเดตข่าวสารเพื่อการเรียนรู้กับช่วง Teen News